เวฟร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะมาใส่อาร์มเวฟร้อยสิบทำยังไงนะครับผมต้องเสริมตัวไหนอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับคลิปนี้เรามาชมกันครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเวฟร้อยนะครับผมคันใหม่ของผมนะครับก็ตอนนี้กำลังปั้นมันใหม่นะครับและนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะ พาคุณผู้ชมนะครับมาชมจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้แปลงมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือการแปลง อาร์มนะครับผมชุดอาร์มของ เวฟร้อยสิบ ไอ นะครับเอามาใส่กับโครงของเวฟร้อยเดิมๆนะครับซึ่ง อ่าก็มีหลายคนทำแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็คืออ่ายังไม่รู้ว่านะครับผมเราจะต้องแปลงจุดไหนกันบ้างนะครับตรงส่วนไหนใช้ของเดิมได้บ้างหรือว่าตรงส่วนไหนที่เราจะใช้ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอามาใส่เพิ่มนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูทั้งหมดเลยนะครับว่าผมทำอะไรเกี่ยวกับตัวโครงนี้ไปบ้างนะครับผมหลักๆเลยนะครับชุดแรกเลยนะครับผมที่จะต้องเอามาทำนะครับจะต้องมีนะครับผมก็คือสวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มตัวนี้ก็จะเป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับสวิงอาร์มของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยมันก็จะมีความยาวกว่าสวิงอาร์มของเวฟร้อยเดิมๆอยู่นะครับก็ประมาณ เกือบจะสองนิ้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาสวิงอาร์มเดิมมาเทียบ อ่ะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสวิงอาร์มเดิมนะครับ ของเวฟร้อยนะครับซึ่งถ้าเอามาเทียบกันนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับความยาวของมันนะครับ ความยาวของมันนะครับแล้วก็ตำแหน่งของหูโช้คนะครับ อ่า อ่ะตรงนี้นะครับผมมันก็จะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมแน่นอนแหละนะครับ มันก็ถ้าถ้าสวิงอาร์มมันยาวกว่าเดิมนะครับการทรงตัวของตัวรถเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอเคนะผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ของ ตัวที่เราจะเอามาแปลงนะครับในวันนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับคุณผู้ชมถ้าเราเอามาใส่เลยมันใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับผมด้วย ความห่างนะครับความห่างตัวนี้ของตัวสวิงอาร์มระหว่างเวฟร้อยกับหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเวฟร้อยนะครับมันจะแคบกว่านะครับพอเราเอามาใส่นะครับเอาของหนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับของหนึ่งร้อยสิบตัวนี้มาใส่เนี่ยมันก็จะเกิดช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับช่องว่าง ของตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าทีนี้นะครับ ในขั้นตอนที่เราจะทำเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็คือเราจะต้องทำบูทตรงนี้ใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีจุดที่ต้องทำอยู่สองจุดนะครับก็คือความยาวของบูท ใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแกนสวิงอาร์มเนี่ยนะครับของเวฟร้อยนะครับ มันจะเล็กกว่าแกนสวิงอาร์มของหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับซึ่งแกนสวิงอาร์มของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยมันจะโตอยู่ประมาณ อ่า สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เอาเป็นว่าสิบสองมิลก็แล้วกันนะครับส่วนของ เวฟร้อยเนี่ยอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมนี่นะครับ จะอยู่ที่สิบมิลนะครับสิบมิลพอแบบว่า อ่าจากที่ผมไปลองขับดูนะครับคือกระชากออกแบบแรงๆเนี่ย ตัวแกนตรงเนี้ยมันจะเบี้ยวเลยนะครับแล้วก็ ตัวแกนที่รับตรงนี้นะครับ ที่รับตรงเนี้ยที่ติดอยู่กับโครงรถนะครับ มันจะปินะครับด้วยความที่เหล็กมันค่อนข้างบางนะครับถ้าไปดูนะครับของเดิมๆเนี่ยของเวฟร้อยนะครับ มันจะเป็นเหล็กบางๆเป็นท่อเหล็กบางๆเองนะครับซึ่งพื้นที่รับแรงของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับมีน้อยอ่ะพอเราเอามาใช้งานอย่างเงี้ยคือถ้าเราแบบว่ากระชาก กระชากออกตัวแรงๆนะครับจะเกิดอาการแบบว่าคือท้ายมันไม่เอาถนนนะครับท้ายมันจะดิ้นนะมันจะดิ้นแต่ว่าถ้าแบบว่าอันนี้คือหลังจากที่ผม ปรับแต่งนะครับคุณผู้ชมก็กึงบูทนะครับ กึงบูทขึ้นมาใหม่นะครับก็ ให้มันโตนะครับเพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสในการรับแรงนะครับแล้วก็ ขยายนะครับรู ที่จะใช้สำหรับเพลาของสวิงอาร์มเนี่ยขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้พื้นที่รับแรงเนี่ย มีความมั่นคงกว่าของเดิมนะครับอ่าคุณผู้ชมนี่นะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะต้องทำเพิ่มนะครับในการที่จะแปลงเวฟร้อยนะครับให้มาใส่สวิงอาร์มของหนึ่งร้อยสิบได้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าเดิมมากๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับผม พอเรา เปลี่ยน จุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนสวิงอาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ก้านเบรกตัวนี้นะครับ อ่าก้านเบรกตัวนี้ ก็จะต้องใช้เป็นของเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับในกรณีที่เราจะใช้เบรกหลังเหมือนเดิมนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสไม่อยากจะใช้เบรกหลังก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะครับเออประมาณนี้นะเพราะว่าก็ถ้าใส่ดุมย่ออะไรประมาณนี้มันก็ไม่ต้องใช้ตรงนี้นะเพราะว่าดุมล้อที่เป็นแบบดุมย่อนะครับดุมล้อหลังเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวใส่ดัมเบรกนะครับ อันนี้คือในสไตล์ทรงเชงนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องใช้เบรกหลังอะไรประมาณนั้นนะเออถ้าแบบแบบ แหวนตะอเนี้ยก็ จะต้องมีนะครับคุณผู้ชมนี่แหละความยาวมันก็จะยาวกว่าของเดิมนะครับส่วน ตำแหน่งโช้คนะครับตำแหน่งโช้คเนี่ย ของสวิงอาร์มของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับมันก็จะถอยออกมาอีกนิดหน่อยนะครับตัวโช้คเนี่ยเราก็สามารถที่เอาโช้คของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มาใส่ได้พอดีนะครับเออมันก็จะได้ทรงแบบว่าสวยๆนิดนึงนะครับโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเวฟร้อยที่อยากจะใส่อ่าอาร์มของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับก็มีจุดที่จะต้องทำอยู่หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นบูช ตัวนี้นะครับบูชตัวนี้ตัวเดียวเลย อ่านะครับก็ในการทำนะครับก็พยายามอิงกับ อ่าสเตอร์หน้าด้วยนะครับอิงกับสเตอร์หน้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ อ่าบูชของดุมล้อนะครับ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับหลักๆโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังจะอยากทำนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับไม่ยากนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง NuT EATo ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม